VTRC แอปพลิเคชันสำหรับบุคลากรสภากาชาดไทย แนะนำวิธีการดูและดาวน์โหลดเอกสารเกี่ยวกับเงินได้ เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน VTRC เรียบร้อยแล้ว เลือกเมนูเอกสารเกี่ยวกับเงินได้ ในหน้าถัดไปให้คุณใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้ง โดยให้ใช้รหัสผ่านเดียวกันกับรหัสที่ใช้เข้าแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ต่อไปให้คุณเลือกประเภทเอกสารที่ต้องการดู ยกตัวอย่าง การดูและดาวน์โหลดสลิปเงินเดือน เมื่อคุณเลือกประเภทเอกสารแล้ว ระบบจะให้คุณเลือกเดือนที่ต้องการ หลังจากนั้น ระบบจะแสดงรายละเอียด รายการเงินได้ และรายการเงินที่ต้องหักจากรายได้ ดังนี้ค่ะ หากคุณต้องการดูหรือดาวน์โหลดสลิปเงินเดือนฉบับเต็ม เลือกปุ่ม แสดงเอกสาร ในหน้าถัดไป ให้คุณใส่วัน เดือน และปีเกิดเป็นปีพ.ศ. ในช่องนี้เพื่อเป็นรหัสผ่านยืนยันตัวตน เช่น คุณเกิดวันที่ 1 มกราคม 2566 ให้ใส่ 01 01 2566 ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เลือกปุ่มเปิด ต่อไป หากคุณต้องการดาวน์โหลดเอกสาร ให้กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยค่ะ สำหรับการดูและดาวน์โหลดหนังสือรับรองเงินเดือน เมื่อคุณเลือกประเภทเอกสารแล้ว ระบบจะให้คุณเลือกประเภทหนังสือรับรองเงินเดือนที่ต้องการ เลือกปุ่ม แสดงเอกสาร ในหน้าถัดไป ให้คุณใส่วัน เดือน และปีเกิดเป็นปีพ.ศ. ในช่องนี้เพื่อเป็นรหัสผ่านยืนยันตัวตน และเลือกปุ่ม เปิด ระบบจะแสดงหนังสือรับรองเงินเดือนขึ้น ดังนี้ หากคุณต้องการดาวน์โหลดเอกสาร ให้กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ดาวน์โหลด VTRC Application ได้แล้ววันนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android หรือผ่านเว็บไซต์ vtrc.redcross.or.th หากมีข้อสงสัยติดต่อ VTRC Line Official ได้เลยที่ @VTRC